ม้าทำอะไรอยู่ครับ ว่าไงครับ
เฮ้ยไอ้เนิร์กไอ้เนิร์กไอ้เนิร์กเนิร์ก ไอ้เนิร์ก
ว่าไงพี่
มึงเรียกกฐินมาบาคาร่า
ใคร
มึงเรียกกฐินมาบาคาร่าดิ
ได้ยินครับม้าใครน้องชายเพิ่มม้าอยู่ไหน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  เลเวลไหน เห็นว่าโอเคในกำลังไป พี่ผมต้องคุยกับแม่ผมละตอนเนี้ย พี่ก้อยจะอยู่นี่ก่อนไหมเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
อะไรนะ ไม่กูไปด้วยไปกูไปด้วยกูไปด้วย
โอเค
กูเผือกเรื่องชาวบ้านอย่าบอกว่ากูมากูใส่หน้ากากดีกว่าบอกว่ากูเป็นลูกมึงแค่นั้นอะ
เพื่อนไหมล่ะเพื่อนก็พอไหมล่ะอายุพี่ที่แก่พอจะเป็นพ่อผมได้นะ
มึงก็หัดโกหกม้ามั่งดิ บอกอันนี้ลูกผมแต่ไม่พูดกูจะไม่บอก บอกม้าไปว่ามีลูกดูดิกฐินจะทำหน้าไงถูกปะ
บ้า
เดี๋ยว
ลูกแก่กว่าพ่ออีกอ่ะจริงอ่ะ
กูจะไม่พูดไงกูจะฟอร์มแบบน้ำแหนมใส่มึงอะ แต่กูไม่พูดเนี่ยทำเป็นเด็กถือกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ดูดนมเหรอ
เออ
ไอ้ไหนขอเสียงดูดนมขอเสียงร้องไห้หน่อย ไหนเสียงร้องไห้อ่ะ <laughs> ได้โซวิวอ่ะจริง ให้เสียงร้องไห้ใหม่เอาอีกทีได้
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยให้กูทำอะไรเนี่ย
<laughs>
กูอยู่เงียบๆอะดีแล้ว หาท่าเดินแบบหน่อมแนมก่อนแป๊บนึง
น้องเนิร์กมีลูก
อะไรเลยครับ
ใช่เหรอ
อยากฟังเสียงลูกร้องไห้ไหมอะไรเลยครับ
อยากกระเป๋า99ค่ะ
อยากหรือไม่อยากนะมะ
อยาก
อ่ะลูกชายทำให้เขาดูสิ
ใครอ่ะ
ลูกเนิร์กเอง
ชื่อ
ชื่อว่าอะไรบอกเขาไป
ชื่อว่า
ไม่บอก
โกหกน้องเนิร์กโกหก น้องเนิร์กวันนี้มีเรื่องสำคัญจะบอก
มิงมีเพชรแดงขายปะ
ไม่มีเลยทำที่งัดหมดแล้วนี่ไงที่บอกเอาที่งัดไปงัดแต่แม่งหายไปไหนวะ
ครับม้า
เออ
ก็คือ
ก็คือ
ก็คือม้ารับน้องไปเป็นลูกแล้วนะ
ฮะ ม้าอยากพูดอะไรต่อจากนี้
ไม่ไปไหนไปไหนไปไหน
ม้าอยากพูดอะไรต่อจาก
ไปไหน
เขามาขอเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้นั่นลูกข้าเด็กเคก
ม้าอยากพูดอะไรต่อจาก
ดูดิ
รับเรียบร้อยแล้วด้วย
ไม่ได้
ม้าไม่ถามเลยเหรอ
ไม่ยอม
เฮ้ยก๊อตเขาขอคุยกับลูกก่อนอุ้ย
ไม่ได้
สวัสดีครับ
อุ้ยทำไมอยู่แก๊งเสื้อขาวกันหมดเลยทำไมกระถิ่นไม่ได้ใส่เสื้อขาวบ้าง
ไปไหนไปไหนวะ จะไปเดียวกับกูปะ ไอ้เนิร์ก
เฮ้ย
ไอ้ไปเวทปะ
เฮ้ยพี่กระถินเล็มลืมบอก
ว่า
ใช่
อะไรคะ
เนิร์กมันแบบน้อยเนิร์กมันมีแฟนแล้วพี่กระถิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 ไอ้ไป
เนิร์กมีแฟน
ชื่อว่าน้องกล้วยหรือเปล่าเอ่ย
ฮะใช่กล้วยเหรอ
อ้าวผิดคนเหรอ
ไป
ไม่รู้อ่ะ
ไปอยู่กับเพื่อน
ก๊อต
เฮ้ยไปไม่ขอมึงเอาไป
ไม่แล้ว เองก็เป็นลูกแม่ข้าแล้วเหรอ
เออก๊อตแม่งหาลูกไว้
ก๊อตเองจะ
เฮ้ยเพื่อน
ไถ่เงินชัดๆเลย
เองจะรับลูกแบบทั่วเมือง
อะไรนะ
ภาระลูกอ่ะไอเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้นะ
อะไร
ไม่ใช่ลูกเป็นภาระพ่อหรอกไอเนี่ยภาระลูก
อะไรครับ เล็มเองเชื่อมั่นเอ้
ภาระลูกจริงๆนะเองอ่ะ
ยนี่เองสองคนเชื่อมั่นในดวงข้าปะ
ว่า
อะไรนะจะว่าไงนะ
นี่มาคุยธุรกิจดิคุยธุรกิจก่อนเลยมา
ธุรกิจอะไรของแกฉันไม่ค่อยเชื่อฝีปากแกเท่าไหร่
เองเชื่อมั่นในดวงของข้าหรือเปล่าสองคนเองอะ
ฮะ
ไอ้หัวน้ำเงินนี่ขายออกไปก่อน
คนในแก๊ง ฟังได้ไม่
ทู
ไม่ได้
ดู
ทูฟังได้
ไม่ได้ไม่ได้นี่มันเรื่องมืดเรื่องออกไปก่อน
เรื่องมืดอะไรวะเรื่องมืดอะไรวะ
ไม่ได้ ค่อยคุยทีละค่นคุยสองคนก่อน
ไม มันไม่เอาออกไปไหนหรอก มันเอาออกไปไหนมันก็โดนเรากระทืบไง
ใช่
ไม่เองไปรอลงตู้เองไปรอลงตู้ก่อนไหมเองไปรอลงตู้ไปหัวน้ำเงิน
คือน้องในแก๊ง เอาทูรอก่อนก็ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ปาทูปาเราไปรอตรงตู้
มาเอ้ยไม่ใช่ไปหมดทำไม
ม้า
ค่ะ
ไปบอกนึกว่าไม่รู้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 อ่ะ
ไอ้ก๊อตยังไม่ได้เล่าพี่ไปฟังก่อนพี่ไปฟังก่อน
มากระถินมากระถินมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เชื่อมั่นในดวงของข้าหรือเปล่า
ดวงอะไรอ่ะ
คือ ดวงในการเล่นไพ่อ่ะ ข้าเป็นเซียนเลยนะข้าฉายาเซียนแล้วนะทุกวันเนี้ย
แล้วทำไมต่อ
ข้าเล่นไพ่ได้ชนะประมาณ 90% อ่ะ เองเชื่อมั่นหรือเปล่า
ก็คือจะให้ฝากเงินไว้ที่แกแล้วแกก็จะไปเล่นให้ถูกไหม
ไม่คือเองแค่ออกค่าเริ่มต้นให้เฉย 20,000 แล้วเองก็ลงตามค่า 20,000 นะอย่างนั้นเองจะได้ยาว เมื่อวานพายเคได้มา 180,000
ไม่เอา ไม่เอาเพราะไม่มีตังค์เพราะมีตังค์อยู่แค่7,000มันไม่ถึง20,000
ไม่เบ็ดเสร็จคือเองต้องลงทุน 40,000 แล้วเองจะได้กลับประมาณ160,000
อืมไม่เอาไม่เล่นแล้วเพราะว่าเมื่อ
เอาคนกระเป๋าตังหนา
มัน
วานอะ
มา
ต้อง
เพราะเมื่อวานนะเชื่อมาดีแล้วก็เสียเลย
โอ้โหมาดีมันเซียนที่ไหนอะ
เท่าไหร่
ก็มาดีเขาบอกว่าเขาได้เป็น 300,000 น่ะ
ครับนิดเดียวครับ
มั่วแล้วมันน่ะ
200ให้ผมช่วยแป๊บเดียว
นี่เซียนของจริงไปถามหมอได้เลย
ก็มาดีอะแบ่งตังค์แบบ
พาหมอรวยมาเป็น 10 คนแล้ว
มาดีเปตังค์ที่โต๊ะด้วยอะแต่มาดีได้เยอะอะเมื่อวานแต่ว่ากฐินไม่ได้กับมาดีอะ
เองเชื่อนะข้าพาหมอรวยเกือบครึ่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
โนไม่มีตังค์มีอยู่7,000ขอตังค์หน่อยกระเป๋า 99
เล็มๆมา เล็มๆมา
โอ้ยเธอลองไปคุยดูก๊อตลองไปคุยเลยเรื่องเงินอะลองไปคุย
ไม่รู้หมื่นเท่าไหร่อะ
เล็มๆเสร็จยัง
ยังแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
รับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ได้
เอ้า
เฮ้ยเขาไม่ได้เอาน้องไม่ได้มาขอ
ทำไมอ่ะ เออนั่นแหละอย่า เดี๋ยวข้าจะบอกป๋าเบิดนะถ้าเองเอาไป
ป่าเบิดอะไร
เอา
ไม่ยุ่งไม่รู้เรื่องไม่รู้จักไม่เอา มีน้องเนื้อคนเดียวก็พอแล้ว
หยอกเล่น หยอกเล่นไอ้ไปไม่ได้เป็นลูกนี่แค่แกล้งเล่นเฉย
เอาแล้วก็เจ้าเป็นลูกเหรอ
ไม่เอา
เอ้า ไม่แต่มาดีอะมาแซวหลายทีไงก็เลยแบบเอ้าน้องไปอยากมาเป็นลูกเหรอแต่ว่าไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้
น้องเนิร์ก
ตอนนี้มุ่งแต่การหาเงินอย่างเดียว
ครับม้า
ไม่ได้มีไม่ได้มี
ม้าอยากมีไปหลายแล้วเห็นม้าพูดถึงไปเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่โอ้ไม่ไม่ไม่แกล้งหนูเฉยๆเวลาพูดถึงไปแล้วหนูดูแบบว่าหงุดหงิด
เอ้าเพื่ออะไรอะเอาเวลาหาเงินเนี่ยมาแกล้งเล่นอย่างนั้นเหรอ
อะไรเขาทำงานเสร็จ
อะไรนี่จะไปทำงานกับไอ้เนิร์กอยู่
ทำอะไรกัน
ธุรกิจกำลังมาแรง
ถ่ายตังค์ชาวบ้านอะนะ
ไม่เล่นไพ่
โอ้ my god
เตียนโป๊กเกอร์ไง เอ้าทำไปเล่นไปไอ้หลิมรวยแล้วนะตอนเนี้ย
ถึงว่าไม่เจอเลยไม่เข้าประเทศเลย
เอ้าก็วันนั้นพามันไปเล่นมัน
หอบเงินออกนอกประเทศไปแล้ว
ไม่ก็วันนั้นพามันไปเล่นรอบเดียวมันได้160,000แล้วมันก็หายไปเลย เอาจริงเสาร์อาทิตย์ใครเป็นคนถือเงินอะ คนไหน
ไม่บอกเองอย่ามาล้วงความลับเสาร์อาทิตย์
ไม่คนไหนถือเงินนะทำไมเล็มๆทุกครั้งเล็มๆบอกไม่มีตังค์
ไม่ใช่พี่เลมเพราะพี่เลมเขามาเนตเรื่องอื่น
อ๋อ
แต่ไม่บอกว่าใครถือ
มันต้องไอหัวน้ำเงินเนี่ยแหละ เอ้ยหัวน้ำเงินคุยด้วยหน่อยดิมานี่หน่อย
แกดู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 ลามมา
ไงพี่
ค่ะ
มานี่มานี่ มาตรงนี้ มากระซิบกระซิบ
เอาเลยกระซิบกระซิบ
มึงถือเงินเสาร์อาทิตย์ใช่ปะ
ไม่ได้ถือพี่บอสถือ
ใครถือเงิน
บอส บอสครับบอส
เอ้าเมื่อกี้ถามกฐินบอกเล็มๆไม่ได้ถือยังไง
หรือเปล่าเวลาพูด
บอสถือครับบอส
มึ
มีคนก็หัวขาว
งเชื่อ
เองมาหลอกลวงอะไรเนี่ยฮะ
ทำไม
อะไรคุยธุรกิจแป๊บหนึ่ง
ไอ้ที่นี่เดี๋ยวนี้ไปใหญ่แล้วเราอะไปไกลแล้วเนี่ย
มานี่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 ก่อนละ
ลูกสาวเหรอ
อ่ะ เองเชื่อมั่นในดวงข้าหรือเปล่า
ดวงอะไรพี่
กูเล่นไพ่มากูมีสูตร
อ่า
กูมาขายสูตร เพียงแค่เองลงทุนให้ค่า20,000แล้วเองก็ตัดแล้วเองก็เบิกมา20,000ใช่ไหมเป็น40,000ใช่ปะ
สุด
แล้วทีเนี้ยมึงก็ต้องเล่นตามที่กูบอก
อ๋อ
มึงจะได้แบบชนะอัตราชนะประมาณ90%อ่ะ
ใช่เหรอพี่
เออหมอรวยครึ่งโรงพยาบาลแล้ว กูแค่หาคนลงทุนต้นทุนให้เฉยๆแล้วที่เหลือมึงก็เล่นตามกูอ่ะแค่นั้น
อ๋อ
ตอนนี้กูได้ฉายาเป็นเซียนแล้วนะมึงเซียนโป๊กเกอร์
แต่ผมหมดกับบาร่าไปเป็นล้านแล้วนะพี่
มึงเล่นเองไง
ผมไม่ค่อยอันนี้ไง
มึงเล่นเองไงแต่อันนี้มึงมากับเซียน มึงแค่ต้นทุนให้กูเฉยๆแค่นั้นแหละ
อ๋อเอางี้ถ้าบอสอนุญาตผมก็ให้เลยพี่
โอ้ยเรื่องนี้มันเป็นเงินส่วนตัวของมึงจะซีเรียสอะไรวะ มึงได้มึงก็อุบไปดิ
แต่มันก็อยู่ของแก๊งไงพี่ต้องบอกบอสเลยถ้าบอสอนุญาตผมก็เอาให้ได้เลยพี่จะกี่หมื่นก็ได้หมดอ่ะ
ไม่ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของเองกับข้าสองคนถูกปะ
ผมไม่มีเงินของตัวเองเลยพี่
เอ้า มึงถือเงินแก๊งเหรอ มึงถือทำไมมึงก็เจียดมา40,000แล้วกูที่เหลือกูพามึงรวยมึงก็เก็บเงินของมึงบ้างนี่
ผมก็คือตอนนี้ผมไม่ได้ถือเงินตัวเองไงพี่ต้องขอถ้าพี่คุยกับบอสอ่ะก็
แล้วตัวแล้วเงินตัวเองมึงอะเท่าไหร่
ไม่มีเลยพี่ก็คือทุกอย่างมันต้องจดใช่มันต้องจดทุกอย่างครับพี่ว่าเราเอาเงินเนี้ยไปใช้กับอันนี้เอาเงินนี้ไปใช้กับอะไรก็ต้องบอกบอสหมดใช่
กูถามจริงมึงใช้ชีวิตยังไง โอเคมึงก็แค่บอกว่ามึงเอาเงินเนี้ยไปฟันผมกำไรเพิ่มแค่นั้นมึงลองไปขอบอสดู
เดี๋ยวผมบอกบอสดูครับ
ถามจริงเล็มๆแบบเลี้ยงลูกแก๊งยังไงให้ลูกแก๊งแบบไม่มีเงินของตัวเองเลยวะ
เอาทำไมอ่ะ
ดูสภาพมันบอกไม่มีเงินอ่ะ
มันโกหกมันไม่มีเงินอะไรมันอมเงินจนแก้มตุ๋ยแล้วไอ้ถู
อืมบอสผมอมเงิน
มันเป็นเงินของแก๊ง
ใช่เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของแก๊ง
ก็ถูกต้องแล้วนี่
ใช่
กระทั่งร่างกายเองยังเป็นของแก๊งเลย
เนี่ย
อ่ะมึงขอบอสมึงดู
ใช่ เนี่ยเขาบอกเขาจะพาผมลงทุนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้เอาอีกแล้วกองแชร์ปูนปะเนี่ยโอ้
ไม่ปูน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 
พี่ลองคุยเลยพี่คุยได้ก็
กองแชร์อะไรพูด
ตอนนี้ข้าทำเว็บพนันอยู่
เฮ้ยไม่ได้ พนันอะไรไม่ได้
อ้าวข้าเป็นเซียนโป๊กเกอร์นะฉายาข้าตอนเนี้ย
ไม่รู้เราไม่สนใจเรื่องการพนันมันมีแต่เสีย
เสียบ้าเลยข้าได้มา4 วันติดแล้วเนี่ย
ออสเองแอบชอบไปถูใช่ปะล่ะ
ไม่มันให้มาขอเองก่อน
อุ้มซะ
ขออนุมัติเองก่อน
ไม่ให้ไม่อนุมัติ
ว่าจะให้มันเล่นหรือเปล่า
พี่
ไม่อนุมัติ
พี่กฐิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลากพาโตนไปเอง
<laughs> พี่ผมลงด้วย
เห็นไหมเอ๊ะไอ้บอสเองอนุญาตแล้วปะ
ไม่อนุญาต
ขอบคุณครับ
ฟังไว้ไอทูไม่อนุญาต
โอเคครับเนี่ยเห็นว่า
ไม่อนุญาตแหละไอ้หลิมมันรวยเพราะหนี้ไปแล้วแล้วมันก็หายไปแล้วเนี่ย
รวยอะไรอ่ะมันรวยอะไรอ่ะ
ก็พามันเล่น
เองยังขอเงินมันอยู่เลย
ไม่วันนั้นพามันไปเล่นมามันได้มา 160,000
เอางี้ก๊อตเอางี้ ถ้ามันแบบเจ๋งจริงอ่ะ
มันเจ๋งจริงกูได้ตลอดเลย
จากเริ่มจากเราก่อนดีกว่าเริ่มจากเราก่อนดีกว่าเดี๋ยวเองพาเราไปเล่นเลยอ่ะ
ได้
โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรนะถ้าเราได้จริงเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคว่า
ไม่เอาไม่ลงทุนบ้าอะไรเองแค่ออกต้นทุนให้ค่าเฉย
ไอ้ก็หมายถึงว่าเราเป็นคนเล่นไงเดี๋ยวเราใช้เงินเราเล่นไงแต่เองก็ต้องทำให้เราแบบได้กำไรไง
ไม่ เองก็ต้องหาค่าไปด้วยไง
เอ้าของแบบนี้มันต้องสาธิตก็เองไปด้วยไงแต่ของแบบนี้มันก็ต้องสาธิตก่อนถูกปะล่ะ
กล้าไปด้วยเองก็เองต้องออกให้ค่าด้วยไง20,000ก็ลงตาเล่นตาละ 20,000
ไม่เดี๋ยวค่าเดี๋ยว โอเคแค่ตาเดียวใช่ปะ
ใช่ถ้าออกแค่ค่า 20,000 แล้วก็ไหลยาวเลย
เองก็สอนค่าใช่ปะ โอเค
ไอ้หลิมได้มาตั้ง 160,000แล้วมันหายไปแล้วน่ะ
ถ้า ถ้าครั้งแรกไม่ได้ก็คือจบใช่ไหม
ใช่ แต่มันได้ไง90%
อ้าว กอดโคตรหมูเลยว่ะ
หมูอะไรไม่ได้หมูถามไอ้
โอ้แล้วก็
จริงว่าจริงนะ
หลิมไปโทรถามไอ้หลิมไป
มีเด็กๆอีกสามคน
น่ะลองโทรหาไอ้หลิมเอา
โอเคงั้นเดี๋ยวครับยาเสร็จก่อนเดี๋ยวเองพาข้าไปเล่นโอเคป่ะ
ได้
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 ได้เลยได้เลย
เอาเราไม่รักน้อง
ถ้าสมมติว่าเสียเองก็ต้องคืน20,000มาเอางี้ดีกว่า
แต่เองต้องฟังตรงนี้นะ ถ้าเองได้ เองอย่าติดยาวนะไม่งั้นมึงจะเสียนะ
โอเคครับม้าเดี๋ยว เลิกไปก่อน
โน่นพี่ก๊อตยังยืนถ่ายตังค์ไว้เลยอยู่เลย
เออเดี๋ยวเดินบอกพี่ก๊อฟพี่สมเรียกแล้ว
ฮะ
พี่สมเรียกแล้ว
โอเคเล็มๆพร้อมเมื่อไหร่ก็อันนั้นมา
เจอกันนะครับม้า
ไปไหนอะไปทำอะไรกันเนาะ
อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลสู้ๆครับม้า
โอเคครับ
กูถ่ายรูปก่อนไอ้เหี้ยกอดสาว
มานะ พี่ก๊อฟนะพี่ก่อนลูกสาวตัวเองผมก็ถ่ายบ้างนะ
เออ เมื่อกี้เหมือนพี่เลมบอกว่า เมื่อกี้เหมือนพี่เลมบอกว่าเรามีแฟนแล้วคือใคร
เฮ้ยเฮ้ยเนื้อไปเหอะไอ้เหี้ยพี่สมเรียกแล้วไปไป
ไม่มี ไม่มีม้า เดี๋ยวไปก่อนนะครับม้าเดี๋ยวเด็กคุยด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยคุยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เจอกันครับม้าสู้ๆนะครับม้าระวังนะครับไปแล้ว
อ้าวทำไมบอกลูกแก๊งไงให้ทำร้ายประชาชนครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
โดน
หน้าเหมือนโจรมากกว่า
อีก 10ครับ
อย่าลืมนะสูตรโป๊กเกอร์นี่ของจริงนะจะไม่บอกใครนะ
โอเคครับ
เออเดี๋ยวจะไปทดสอบเดี๋ยวจะไปทดสอบ
ไว้ อย่าไปบอกใครนะนี่จะมันเป็นโชคชะตาที่ข้าจะเลือกเองว่าจะพาใครไปรวย
เงินแดงครับ
โอ้โห
ไปเร็วพี่เลิฟ
มากูวางเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่เลมหมอเฮ้ยรายใหญ่เลยนะตัวคนนี้คนนี้รายใหญ่นะ
เอ อกูวางเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้ว
คนนี้รายใหญ่จัดเลยนะพี่ก๊อต
คำพูดกูแบบน่าเชื่อถือแบบจัดอะคำพูดกูน่าเชื่อถือจัดอะ จากตอนแรกมันไม่เชื่อกูทำให้มันเชื่อได้อะ <laughs> มึงเชื่อไหมถ้ามันเสียรอบแรกกูไปเลยกูหนีเลยอะ <laughs>